สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มส้มปลากระบอกกันค่ะ เป็นปลาที่ลุงบ่าวกับสาวปูไปหากันมานะคะ ก่อนอื่นมาตัดตะไคร้ก่อนนะคะ นี่เลยจ้า ตะไคร้ที่สาวปูปลูกไว้นะคะ ลุงบ่าวค่ะปลูก <laughs> พูดผิด มาค่ะ ตัดตะไคร้ก่อนนะคะ วันนี้สาวปูก็จะแกงต้มส้มปลากระบอกแบบโบราณดั้งเดิมเลยนะคะ ใส่วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่าง สาวปูไม่ชอบใส่อะไรเยอะแยะมากมายให้มันรกรุงรังในหม้อนะคะ มันดูไม่น่ากิน ทำสูตรโบราณดั้งเดิม จะอร่อยมากอยู่แล้วนะคะ หลายๆ คนบางคนเขาเอาไปดัดแปลง ใส่เป็นมะเขือเทศบ้าง ใส่เป็นหอมหัวใหญ่บ้าง มันไม่อร่อยนะคะ มันไม่เหมือนต้มส้มสูตรโบราณโบราณนะคะ ใส่ตะไคร้เยอะๆ จะได้หอมๆ ตัดไปเยอะๆ ใส่สัก 3 ต้น นี่เลยค่ะ สาวปูเก็บตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแกงกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกับข้าวกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูทางเพจและก็ YouTube กันด้วยนะคะทุกคน ไปจ้า ไปทำต้มส้มปลากระบอกกันนะคะ ส่วนประกอบของแกงต้มส้มปลากระบอกก็มีวัตถุดิบดังนี้เลยค่ะ มีปลากระบอก กระเทียมทุบ ตะไคร้ทุบ ขมิ้นทุบนะคะ มะนาว เกลือแกง น้ำตาลทราย สุดท้ายก็กะปิค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำแกง ใส่เครื่องที่เราทุบไว้นะคะ ลงไป ละลายกะปิลงไปเล็กน้อยนะคะ แค่ปลายช้อนก็พอค่ะ น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลากระบอกลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว ปรุงให้มีรสชาติเด่นทั้ง 3 รส เปรี้ยวหวานเค็มออกมาก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า ค่ะ เมนูต้มส้มปลากระบอกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูกันด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ